นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
เลยค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณครู
วันนี้เป็นวันเขาเรียกอะไรวันที่สดใสเอาสดใสนะคะสดใสค่ะยิ้มค่ะยิ้มยิ้มทุกคนเลยใช่ไหมคะยิ้มทุกคนยิ้มแบบสดชื่น ตอนบ่ายวันนี้ง่วงกันไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ง่วงแต่คุณครูแกง่วงจังเลย ไม่สอนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก่อนเริ่มกิจกรรมในวันนี้ คุณครูมีกิจกรรมจะมาให้เขาเรียกกระตุ้นการเรียนรู้เพื่อให้เราเกิดรู้สึกเกิดความอะไรคะอยากจะเรียนนะคะ กิจกรรมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคะนักเรียน อารัมอะไรนะอารัมฟังคำนะคะอันนี้นะ นี่ค่ะสดใสเลยเหรอว่าหาว่าจังเลย ไหนทำเสียงหัวเราะให้ครูฟังสิเอาหัวเราะ อ่ะร้องไห้ร้องไห้ ดีใจดีใจ พร้อมหรือยังคะ อ่ะโอเคนะคะอันนี้อ่านให้คุณครูฟังหน่อยสิคืออะไรคะ
การอ่านจับใจความ เทคนิคบรรยายถูกขั้น
ที่คุณครูเคยสอนไปคือเป็นยังไงนะคะมันจะต้องมีกี่ขั้นตอนนะคะเราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะเครื่องอะไรเท่าไหร่นะคะห้าอะไรนะคะ ห้าอะไรนะ W วัน H นะคะมีอะไรบ้างคะในห้านี้หนึ่งคือ
ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร อย่างไร
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเอาไหนพูดพร้อมกันนะสิหนึ่งสองสามใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านนักเรียนอ่านบทความนี้คุณครูฟังซิหนึ่งสองสาม
ทุกวันพระแม่จะตื่นแต่เช้ามาทำอาหารหลายอย่างเช่นแกงจืดไข่เจียวต้มปลานิลแล้วนำไปใส่ปิ่นโตเพื่อนำไปทำบุญที่วัด
อันนี้เขาก็บอกว่าทุกวันพระแม่จะตื่นเช้ามาทำอาหารหลายอย่างนะคะเช่นแกงจืดไข่เจียวต้มปลานิลโอ้ไข่นี้นะคะเขาถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรในในเรื่องที่เรียนอ่านเมื่อกี้เนี่ยคือมีใครบ้างคะ
แม่ แม่ครับ
แม่เฉยๆใช่ไหมอ่ะแม่ แม่ทำอะไรคะ
ทำอา
แม่นะคะทำอาหารคุณแม่ทำอาหารค่ะทีนี้เมื่อไหร่คะ
หาร ตื่นแต่เช้า
ทุกวันพระเออตื่นแต่เช้ ทุกวันพระใช่ไหมส่วนมากเขาจะทำทุกวันพระไม่ได้ทำทุกวันใช่ไหมเขามีบอกไหมคะว่าทำทุกวัน
ไม่
ไม่มีนะคะเขามีทุกวันพระและยังไงต่อคะอย่างไร
เพื่อนำไปทำบุญที่วัด
เออเพื่อไปนำไปทำบุญที่วัดนะคะทำอาหารเพื่อไปทำบุญที่วัดนั่นเอง มีบทความให้อ่านนะคะบทความให้อ่านเรื่องหนึ่งนะคะอืม อ่ะ นักเรียนอันนี้คือรูปอะไรคะ รูปอะไร
ชาวนา
ชาวนากับใครนะคะห่านอันนี้คือเขาถืออะไรคะ
ไข่ ไข่ทองค
ไข่ไข่อ่าโอเคนะคะทีนี้อันนี้เรื่องอะไรคะ
ชาวนา ทองคำ
ชาวนากับห่านทองคำไหนลองอ่านให้คุณครูฟังสิ
ชาวนา เลี้ยงห่านตัวหนึ่งทุกเช้าห่านจะออกไข่เป็นทองคำวันละฟองชาวนาดีใจมากขายไข่ได้เงินทุกวันแต่ไม่นาน เขาเริ่มโลภคิดว่าถ้าเขา ของมันอาจจะได้ทองทั้งหมดในคราวเดียว เขาจึงฆ่าห่านทันทีแต่เมื่อเปิดดูในท้องกลับไม่มีทองสักชิ้น เขาเสียทั้งห่านและไข่ทองคำไปตลอดกาล
ถามว่าในเรื่องชาวนากับห่านทองคำมีตัวละครอะไรบ้างคะ
ชาวนา
ชาวนากับใครคะ
ห่าน
ชาวนากับห่านนะคะห่านทีนี้เกิดอะไรทำอะไรคะเขาทำอะไรเกิดอะไรขึ้นคะ
ห่านฟักไข่
ห่านออกไข่เป็นทองคำทีนี้ เป็นยังไงคะ ที่ไหนคะที่ไหนที่ไหน โรงนานะคะโรงนา เมื่อไหร่คะมีบอกไหมทุกอะไรคะ
ทุกเช้า
ทุกอะไรคะ
ทุกเช้า
นะคะทุกเช้า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะอย่างไร
ชาว
ชาวนาเห็นแล้วเกิดอะไรคะ
เกิดความโลภ
ชาวนาเกิดความโลภแล้วยังไงต่อนักเรียนต้องพยายามอะไรคะไล่มาให้มันจบแต่ว่าให้ย่อเป็นคำพูดของตัวเองนะคะชาวนาเกิดความโลภจึงอะไรคะฆ่าไหมสรุปแล้วฆ่าไหมคะ
ค่ะ
เขาจึงอะไรคะ
ฆ่า ทันที
เขาจึงฆ่าห่านทันที ฆ่าปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะเขาทองทองมันเต็มท้องไหม
ไม่ค่ะ
เมื่อเปิดดูก็เขียนต่อเลยค่ะมันจะยาวมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะเมื่อเปิดดูเป็นไงคะ
ไม่มีทอง
เมื่อเออเมื่อเปิดดู ไม่มีไข่ทองคำสักฟองอันนี้วันนี้คุณครูมีกิจกรรมอันนี้คืออะไรคะ ซี เอ็ม ซี มีใจความสำคัญนะคะนี่เคยไหนใครใครใครเคยเขย่า ซี เอ็ม ซี ไหมทำท่าเขย่าที่มันต้องเขย่าไงคะเออใครเคยไปวัดแล้วใครเคยทำ ซี เอ็ม ซี ไหมคะใครเคยไหม
พวกเราเราเคย
เกมที่เล่นในวันนี้คืออะไรคะอ่านอ่านให้คุณครูฟังกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
เซียมซีมีใจความสำคัญ
เซียมซีมีใจความสำคัญนะคะ กติกามีอยู่ว่าฟัง ฟังและตั้งใจ ครูจะให้นักเรียนแต่ละคนออกมาค่ะตามเลขที่เลยนะคะทำไงคะเขย่าเขย่า
เอา
สวดมนต์ภาวนาค่ะ เคยไหมคะเคยไหม
เลยค่ะ
สวดมนต์ภาวนาค่ะเขย่าเขย่าปึ๊บปึ๊บสมมติปึ๊บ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 อ้าวไม่ลงไม่ลงไม่ลง อุ้ยครูได้หมายเลขอะไรคะดมไอ้กิติมอนเลขอะไรครับ
ยี่สิบครับ
เลขยี่สิบครูก็ ยี่สิบอ่ะตัวนี้ หยิบเรื่องของตัวเองออกมาเลยเอาเลยค่ะ เซียมซีแผ่นนี้ค่ะพร้อมกับกระดาษนะคะ ซึ่งในกระดาษมีอะไรให้เรียนหนึ่งให้เรียนอ่านได้ปุ๊บอ่านเลย อ่านตัวเองในเรื่องอะไร อ่านใจความมันก่อน จากนั้นกระดาษที่คุณครูกำลังจะให้นี้นะคะ เป็นยังไง กระดาษคือให้เรียนเขียนหมายเลขที่ตัวเองได้ และก็เขียนเรื่องของตัวเองนะคะ จากนั้นก็ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเสร็จเสร็จปุ๊บ และก็นักเรียนนำคำที่นักเรียนเขียนมาทั้งหมดเนี่ยเอามาสรุปใจความเป็นคำพูดของตัวเองด้านใต้นี้ เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
พร้อมเขียนชื่ออะไรคะชื่อเล่นหรือชื่อจริง
จริงค่ะ
ชื่อจริงนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่ง เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณครูพอเสร็จแล้วคุณครูจะให้เรียนออกมาอ่านให้เพื่อนๆฟัง คนแรกไหน number one ตรงนี้อ่าคนแรกเลยค่ะ พยายามพยายามพยายาม เฮ้ยเลขอะไรตัวอ่าได้แล้วเลขอะไรครับ
เลขสองครับ
เลขสองอ่ะหยิบไปเลย พร้อมกระดาษแผ่นนี้ไปหยิบไปเลยครับเลขสองบอกเพื่อนก่อนที่เราได้เรื่องอะไร
สะพานไม้เก่า
สะพานไม้เก่านี่อ่ะโอเคไปหยิบกระดาษไปต่อไปหมายเลขสองค่ะเลขที่สองมาเลยเอาไป ว้าว อ๋อเหลืออันนี้ใช่ไหมโอเคหมายเลขอะไรครับ
ห้าครับ
หมายเลขห้าไปหมายเลขห้าเลยนะคะ
สมุดบันทึกเล่มเก่า
สมุดบันทึกเล่มเก่านั่นเองอ่ะหยิบกระดาษไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะเลขที่ถัดไปค่ะมามา ค่ะ ไปมาเลยค่ะอ่ะเรื่องอะไรคะ
ข้าวกล่องของแม่
ไปอ่ะ อุ๊ยตกแล้วมาจัดการเลยเลขอะไรคะ ได้เลขอะไรคะ
เอาเลข
เลขอะไร
แก้มไป ไม่เอาเลขสิบค่ะ
เลขสิบสองครับ
อ่ะเลขสิบสองโอเคไปหยิบสิบสองเลย
KhunGram ครับอันข้างล่างตรงนี้
ให้เขียนเรื่องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสรุปใจความมันคือเหมือนเราเขียนเป็นเรื่องมาเลยแต่ว่าลอกมาจากตรงนี้นะคะ
ภาพวาดบนกำแพง
ภาพวาดบนกำแพงเอาโอเคอีคิวเอาไปทำเลยให้เสร็จแล้วคุณครูจะให้ออกมาอ่านให้เพื่อนฟังว่าเราสรุปใจความเป็นอย่างไรบ้าง
คุณครู
ใช่ค่ะ ซิอ่านให้เพื่อนฟังซิว่าในเรื่องของโดมเนี่ยมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็สรุปใจความเป็นอย่างไรในเรื่องอะไรอ่ะบอกชื่อเรื่องก่อน
สะพานไม้เก่า
สะพานไม้เก่าอ่ะตัวละครใครอ่ะนักเรียนพูดซิใคร
เด็กๆ ลุงชาญชาวบ้าน
อ่ะอะไรคะต่อ
ทำอะไร
ทำอะไร
เดินข้าเด็กๆ เดินข้ามสะพานไม้เก่าๆ ไปโรงเรียนที่ไหน
อ่า ที่ไหน
ริมคลอง
เมื่อไหร่
อะไร
ไม่ทราบใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะอย่างไร
อย่างไร สะพานเริ่มผุพัง ชาวบ้านและลุงชาญช่วยกันซ่อม
อ่าทีนี้มาสรุปใจความค่ะโดมได้ยังไงคะ
เด็กๆ และชาวบ้านเดินข้ามสะพานเก่าๆ และสะพานเริ่มผุพัง ชาวบ้านเลยเรียกลุงชาญช่างไม้ประจำหมู่บ้านให้มาซ่อมสะพาน พอลุงชาญซ่อมเสร็จ สะพานก็กลับมาใหม่
ปรบมือให้โดมเลยค่ะ ยอดยอดยอด การสรุปใจความสำคัญมีทั้งหมดเป็นไงบ้างคะมีอะไรบ้างนะคะ
ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรคำเหล่านี้ไม่ว่านักเรียนจะอ่านคุณครูให้อ่านภาษาพาที เวลาอ่านเรื่องมาคุณครูจะถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเมื่อไหร่ที่นักเรียนสรุปใจความสำคัญได้จากเรื่องที่มันยาวๆเป็นสิบหน้าห้าหน้านักเรียนสามารถอ่านได้ไหมคะสรุปได้เป็นของตัวเองไหมคะมันก็สามารถสรุปได้นั่นเองนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะสอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้คาบหน้าก็เป็นขั้นที่สองแล้วกันนะหัวหน้าบอกได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณครับคุณครู